สวัสดีค่ะ สวัสดีมีสุขค่ะ ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานเหลนๆนะคะ <laughs> ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันหยุดสบายๆนะคะทำไมถึงบอกว่าวันหยุดสบายๆนะคะ บางคนบอกโอ้วันหยุดฉันต้องทำอะไรมากมายจริงค่ะ วันหยุดก็มี plan อะไรเยอะแยะเนาะคะเพราะว่านานๆเราจะหยุดทีหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะหยุดบ่อยๆ บางคนอาจจะได้หยุด นานๆครั้งนะคะสำหรับดิฉันก็เป็นปกตินะคะ ก็มีนานบ้าง ได้บ่อยบ้างค่ะ แล้วแต่โอกาสที่ จะได้จัด มาให้นะคะ วันนี้ก็จะแปลกตาอีกนิดนึงนะคะ เป็นมุม ก็คือ ช่วงหลังบ่อยครั้งนะคะ ที่ได้มานั่งพักผ่อนนะหรือว่านอนเล่นตรงนี้ หรือไม่ก็นอนเลยนะคะตรงนี้ เพราะว่าชอบในอากาศที่มันโล่งๆนะคะ แสงเข้านะคะ ช่วงเช้าแสงเข้าอากาศดีนะคะ แล้วก็ พัดลมเย็นสบายนะคะ เป็นคนที่ ไม่ชอบแอร์นะคะ โดยส่วนมากก็จะไม่ค่อยอยู่แอร์นะคะ มากสุดก็อยู่ลมอยู่พัดลมนะคะ ก็ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรเอ่ยนะคะ พูดถึงเรื่องนะคะ คือถามแทนทุกคนทุกครั้งจะมีคำถามแทนทุกคนว่า เอ๊ะทำไมพี่บนนะคะ ถึงไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกหรือถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรข้างนอกมากนักพักหลังนะคะ ก็เหตุผลก็คือนะคะ อะไรสถานที่นะคะ อาจจะไม่พร้อมสำหรับที่เราจะเข้าไปดูนะคะ แล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะกำลังเขาเรียกว่ากาดอย่าตกนะคะ ก็เราก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ดูแลที่จะไม่ไปสัมผัสอะไรหลายอย่างนะคะ ด้วยว่าเป็นคนทำงานห้างด้วยนะคะทำงานห้างก็สัมผัสคน มากมายลูกค้ามากมายอยู่แล้วนะคะ หลากหลายอยู่แล้ว ก็เลยใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองซะมากกว่านะ ร้องเล่นเต้นรำนะคะ อีกสักพักก็จะร้องเล่นเต้นรำนะคะ ก็จะเป็นการคุยก่อนนะคะ ก็ ที่เราเลือกที่บ้านนะคะ เป็นจุดพักผ่อนโดยส่วนมากนะคะ เป็นเพราะว่า นะคะ เมื่อเราเหนื่อยเราก็นอนเลยนะคะ เมื่อเราหิวเราก็กินเลยนะคะ ง่ายๆ นะคะ แล้วก็สังเกตว่าน้องสาวนะคะน้องสาวเป็นคนที่แต่งบ้านได้สวย แล้วก็ใน นี่เป็นบ้านของเขานะคะ เราเป็นผู้อาศัยนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะ ก็เขาจะตกแต่งบ้านนะคะน้องสาวจะเป็นคนที่ตกแต่งบ้านนะทั้งที่นี่นะคะ ที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ เน้นว่าเมื่อฉันอายุมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็น เป็นคำคิดทั้งหมดนะคะทุกคนจะคิดแบบเดียวกัน เมื่อฉันอายุมากขึ้นหรือฉันไม่ต้องการที่จะออกไปข้างนอกนะคะเลยเพราะในบ้านฉันต้องมีอะไรที่รีแลกซ์ได้นะคะหลายหลายอย่าง เช่น เราเคยไปรีสอร์ทเราเคยไปที่เที่ยวที่ผับที่อะไรต่างๆนะคะเราจะทำที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคนเล็กใหญ่โตขนาดไหนก็จะทำที่บ้านเป็นมุมต่างๆนะคะที่สามารถทำรีแลกซ์ร่างกายรีแลกซ์จิตใจแบบนั้นได้นะคะเช่นมุมร้านอาหารนะคะมุมน้ำตกมุม ดนตรีนะคะ ออกกำลังกายทำที่ไหนก็ได้นะคะก็เลยเป็นที่มาที่ว่าไม่ต้องไปไหนนะคะในเมื่อเราขี้เกียจไปนะคะหลายครั้งที่กลับไปบ้านต่างจังหวัดนะคะออกไปจะไปทานยกโขยงจะไปทานร้านอาหารนะคะหรือว่าไปเอาบรรยากาศนะคะก็ขับรถรอบไปชมแวะชมตรงนี้ปรากฏว่านะคะหลายเสียงนะคะซาวเสียงกัน นะคะลูกหลานเรียนรู้มาว่าแม่ป้านะคะน้องๆเอ้ยกลับไปที่บ้านเราดีกว่านะคะไปทำอะไรกินที่บ้านดีกว่ามีรีแลกซ์ได้นะคะร้องเพลงอะไรก็ได้นะคะเนาะนะคะเป็นมุม เยอะเหมือนบ้านเราก็เหมือนร้านอาหารดีๆนี่เองเหมือนผับดีๆนะคะเหมือนสไตล์ ดื่มกาแฟดีๆนี่เองก็เลย มีความคิดที่มาตลอดทั้งต่างจังหวัดและก็ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็นะคะก็พูดถึงการทำอารมณ์นะคะทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะใจกับที่อยู่ที่บ้านนะคะทำอย่างไรก็เหมือนว่าจากมุมโปรดของเรานะคะมีมุมเล็กมุมน้อยเป็นมุมโปรดของเราที่เราจะอยู่ได้อย่างสบายใจนะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับมีใครมีแฟนก็อยู่กับแฟนนะคะ ก็วันนี้จะพูดเท่านี้นะคะสักพักก็จะออกกำลังกายแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตาม thank you thank you very much นะคะขอบคุณค่ะ